สวัสดีครับ วันนี้ร้านซ้งเฮงฮวดวังน้อยนะครับ จะมารีวิวเครื่องสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับนิยมใส่เรือนะครับ แถวภาคใต้นะครับ หรือว่าใส่รถแทนเครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี Super เสียได้ลงตัวนะครับ อ่าตัวนี้ Hino ดับเบิลยู โอ สี่ ซี Turbo นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมครับ เครื่องมาสวยๆเลยครับ โอเค งามๆเลยนะครับ เครื่องแป๊บเหลืองๆ สายเรือห้ามพลาดนะครับ มาเร็วไปเร็วนะจ๊ะ สวยมาก ถูกใจสะกิดมาทักมานะครับ เร่งโชว์หน่อยจ้า สนใจทักมานะครับซ้งเฮงฮวดวังน้อยยินดีต้อนรับครับ โอเค